มา มาดู มีพ่อครัววันนี้ พ่อครัวจำเป็นกะเพราโรงเรียนใช่
กะเพราสวัสดีครับผมบิ๊กดอนนะฮะ เราจะมาทำกะเพราโรงเรียนกันนะครับวันนี้ เริ่มแรกก็คือเราใส่น้ำมันก่อนนะฮะ
ไหนครับ ใส่น้ำมันลงไป ครับใส่พริกไปเท่าไหร่ฮะ
แค่นี้ครับ
ช้อนครึ่งนะฮะ
พริกพริกดำเลย ไม่เป็นไรครับเราแดกได้ ขั้นตอนที่สองครับ ใส่เนื้อไก่ฮะ เราใส่เนื้อไก่เสร็จแล้วครับใส่รสดี หกแล้วรสดี
อืม
รสดีจะขมนะฮะแต่ไม่เค็มครับผมเรามีน้ำตาลตัด
พ่อครัวหัวอะไรครับเนี่ย หัวไข่นะฮะ
เราไก่นิดนึงนะผมไฟแรง พอเราใส่รสดีกับน้ำตาลเสร็จแล้วครับต่อไปเป็นหน้าที่ซอสนะ
ซอสที่ใช้เป็นซอสฝาเขียวนะฮะ
ซอสนี่คือทำให้ ให้เป็นสีสัน ไก่มันสุกไม่ยากนะแป๊บเดียว
ทิ้งไว้ สามสิบนาทีใช่ไหมครับ
ดูดูสีนะครับ ก็ไม่รู้เวลา
นานไปนะฮะสามสิบนาทีไม่ชงให้หน่อยครับชงมาทางเล่น
แล้วล้างผักก็ล้างมือได้
ครับ น้ำล้างผักยังใช้เป็นน้ำ มียี่ห้อนะฮะมีบุญ ไปกดจากตู้นะฮะ เอาขวดมีบุญไปกดนะ
เมื่อเมื่อวันวันนี้ไปเอามามาจากของเติม
ยี่ห้ออะไรฮะ
คุณ ใจดีเหมือนกันมีบุญเหมือนกัน
มีบุญ
มีบุญใจดีเหมือนกันคุณกินกินได้
สปอนเซอร์หลักเลย
เติมหนัก
อาจารย์นะ ถ้าอยากรู้ว่าหน้าอาจารย์เป็นไงดูหน้าเขาคนนี้ฮะ
นี่ครับ ไฟแรงนะครับผม
ผักไม่มีอะไรมากฮะ กะเพราโรงเรียนครับ ถั่วฝักยาว
ขอท้าผมเคยผมเคยค้าน
ซอยสั้น ซอยสั้นก็เหมือนซอยยิกยิกใช่ไหมพี่
เคยค้านไปทีนึงครับเรื่องใส่ถั่วฝักยาวในกะเพราเนี่ยครับ
ครับผม อ่าฮะ
แต่คร ไม่ได้ครับผมโควิดนะต้องแดก
ครับผมไม่ใส่พริกอีกหน่อยแล้วครับ นี่ ผัดกะเพราหรือผัดซีอิ๊วครับ ไม่เป็นไรฮะ อย่ากินเผ็ดนะฮะไม่ไม่ดีต่อลำไส้ สีหน้าโคตรได้พี่ อย่าให้มันสุกมากนะใบกะเพราอ่ะ
มันก็เริ่มเผ็ด
เป็นนั้นว่า เสร็จหรือยังฮะ
กด subscribe ให้บิสตอด้วยนะครับผม
ที่ที่ไหนฮะที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับผม
กดที่ไหนครับหมายถึงกดติดตาม
กดตรงนี้
ครับโอ
กดทั้งห้มดด้วยนะฮะ หน้าตาของกะเพราโรงเรียนนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ฟิน
คิดถึงมันตอนอยู่ป ห้า มีบาคูกันไหม
อันนี้กินคู่กับน้ำมีบุญนะครับผมอย่างที่บอก
ครับผม
<laughs> เป็นไงครับผมหน้าตากะเพราของเรา แล้วเจอกันครับผมบีชดอทฝากกด subscribe ให้ อีพี นี้ด้วยนะครับผม
ดูดู เบิ้งคำนี้ครับดูคำนี้ด้วยครับ
แล้วเจอกัน
อร่อยไม่อร่อย
มีบุญครับ มีบุญ มีบุญครับ มีบุญ